ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ร้าน Richman Shop เป็นผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คนนะครับ เติมเกม PUBG Mobile เนี่ย ใช้แค่เพียง User ID นะครับ เติมได้ในราคาที่ถูกแล้วก็คุ้มกว่าเติมเองนะครับ สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์นะครับ richmanshop.com นะ มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือนเลยนะครับ หรือว่าจะเติมผ่านช่องทาง Line นะครับ เพียงแค่เราแอดไลน์ไปที่ @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ จะเป็นบัตรเติมเกมคุ้มๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam นะครับ รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์นะ บัตร Grab Line Tinder นะครับ อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มนะครับ เติมก่อนจ่ายที่หลังเนี่ย หรือว่าจะเติม UC ได้ 24 ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100% นะครับ ต้องเติมที่ร้าน อ๋อ ลืมบอกไป เมียจับไม่ได้ด้วยนะครับ ต้องเติมที่ร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ เหมือนว่าจะไม่มีใครลงกับเรานะครับ ตึกเราอะแต่ว่าไปลงตึกด้านหน้านะครับทางซ้าย สวยเฮ้ย โอ้โหนิดเดียว มีตัวด้านบนครับทางซ้ายด้านบนครับ ตึกเดียวกันน่ะ นั่นไง เห็นแล้วแวบๆนะครับ เหมือนจะนอนอยู่ปะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห รอจังหวะหามุมยิงนะครับ สวย หัวแตกเลย เก็บงานนะ มีเสียงเท้านะครับ อยู่ในบ้าน น่าจะชั้น2อ่ะ แล้วก็ไกลๆนะครับ บวกกันอยู่ เราเปลี่ยนมาใช้ลูกซองดีกว่านะครับ กับ UMP นะ มีตรงบ้านด้านหน้าเราไม่มีคนนะครับ ไม่มีใครลงใกล้เราอ่ะ ยังบวกกันอยู่นะครับ เราต้องไปแจมอ่ะ ฟาร์มปืนนิดนึงนะครับ กระสุนนะ เดี๋ยวไปแจมในบ้านนะครับ แต่ว่าเสียงปืนเงียบไปละ ยังอยู่หรือเปล่า หรือว่าจะเหลือตี้เดียวนะครับ เราวิ่งล้อไปทางขวานะ เข้าที่กำบังนะครับ แล้วก็พยายามไปชิดบ้านแล้วฟังเสียงเท้านะครับ หาตำแหน่งคนให้เจอก่อนนะ อย่าเพิ่งรีบร้อนเข้าไปนะครับ ไม่มีเสียงเท้าด้านล่างนะครับ แต่ว่ารอยเท้าขึ้นนะ อยู่ด้านบนแน่เลย เสียงเหมือนอยู่ตรงดาดฟ้า มีตัวทางซ้ายยิงมานะครับ น่าจะยิงตัวด้านบนนะ เพราะว่ามันมีเสียงกระสุนนะครับ โดนกำแพงด้านบนน่ะ เสียงเท้าไม่มีแล้วนะครับ ผมว่าเขาน็อกแน่เลย เราขึ้นนะครับ ขึ้นไปดูนะ นี่ไงว่าแล้ว โดนบ้านฝั่งนู้นยิงแน่เลยนะครับ ที่เราได้ยินเสียงยิงตอนแรกอะไปวิวดูนะครับ หามุมวิวดูนะ ฝั่งตรงข้ามนี่แหละ ฟังเสียงเท้านะครับ เนี่ย เสียงเท้าชัดเลย เฮ้ย มีตัวทางซ้ายนะครับ อยู่ตึกบนสุดนะ เอาไปไหนละ แล้วก็ตรงระเบียงนะครับ เราเอาตัวด้านบนก่อนดีกว่านะ รอเขาโผล่นะครับ นั่นไงเนี่ยอยู่ด้านบน เอ้าโถยสวย ไม่ได้อะเหมือนว่าจะลงไปด้านล่างนะครับ ผมไม่กล้ายืนนานด้วย โอ้โหไม่โดนเลย เราใช้ไฟได้นะครับ ตัวที่เขาน็อกเนี่ยคานลงมาแล้ว ปาไปตรงนั้นนะเขาน่าจะหลบไม่ได้นะครับ รอดูนะ รอเขาวิ่งเอ้าเรียบร้อยนะครับโดนไฟ ไป เราชาร์จเลย ตรงนั้นเนี่ยน็อกไป2แล้วนะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าตีเดียวกันหรือเปล่านะมีเสียงเท้านะครับ อยู่ด้านบนชั้น2นะเนี่ยมีเสียงปืนด้วยแสดงว่าคนละตี้นะครับ เราปาระเบิดเอ้าตัวนี้ปล่อยไปก่อนนะเอาตัวบนก่อน ระวังระเบิดนะครับ เดี๋ยวโดนระเบิดตัวเองตายนะ วิ่งอยู่ด้านหลังเรานะครับ เนี่ยเสียงเท้าอยู่ใกล้นะครับ อยู่ ในห้องเอ้ยมาละ สวย เกือบไม่โดนอ่ะเก็บงานเลย ตรงบ้านนี้ก่อนเรามานะครับ น็อกไป2นะ ยังไม่ได้ซ้ำเลย รอยเท้าด้านหน้าทางขวาอันนี้ไง คานเล่นเหรอไปเกิดใหม่เลย ในเมืองเนี่ยเหลือคนเดียวนะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวเราถือดาบนะครับ วิ่งวนเช็คดูนะ แต่ว่ามีเสียงปืนนะครับ100 นัดนะอยู่ด้านนอกเลยอยู่ใกล้นะครับ แต่ฟังแล้วน่าจะอยู่นอกเมืองหรือเปล่านะ ลองไปเช็คดูนะครับ อย่าลืมปั๊มน้ำให้เต็มหลอดนะครับช่วยเราวิ่งเร็วแล้วก็เลือดเด้งตลอดเวลานะ ไป เสียงปืนทางขวานะครับในเมืองเหมือนจะเพิ่มมา3เอ้ยเฮ้ย3แล้ว เพิ่งลงเลย เอาเรียบร้อยนะครับ เหมือนจะโดนตัวด้านบนยิงหรือเปล่านะ น็อกไปแล้วนะครับมีตัวด้านหลังยิงมา เราลงด้านล่างก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหนอะ เสียงเท้าอยู่ทางซ้ายนะครับ เราขึ้นไปเสียเปรียบนะ ฟังเสียงเท้าแล้วก็เช็คตำแหน่งให้ชัวร์ก่อนนะครับ เหมือนจะลงมา ไม่ใช่นะครับ นี่ไงเนี่ย ตัวเดิมปะ ถือดาบนะ จะเอาดาบมาฟันผมแน่เลย เราต้องล่อยเขาลงมานะครับฟังเสียงเท้านะ เสียงเท้าตรงระเบียงนะครับ ทางขวา อย่าเดินเข้าไปนะครับเสียเปรียบนะ ต้องล่อยเขาเดินมานะครับ มาแล้วเอ้ยถือดาบถอยถอยถอยใจเย็น สวยโธ่ ดาบเหรอจะมาสู้ลูกซองนะครับกระสุนมันกระจาย ยังเหลือ3คนนะในเมืองอ่ะ แต่ว่าตอนแรกเอ้ยมีรอยเท้านะครับขึ้นด้านหลังเรานะทางซ้าย อยู่ด้านบนหรือเปล่า อ๋อน็อกอยู่ เมื่อกี้มีเสียงปืนนะครับอยู่ไกลนะทางขวาเราอะ ในเมืองเหลือคนเดียวนะครับ จะบอกว่า MOS BURGER นะครับ X One Piece นะ แก้วลิขสิทธิ์แท้ลาย One Piece นะครับจากญี่ปุ่นเลยเฮ้ย ตกใจนึกว่าเสียงเท้านะครับไปซื้อของก่อนดีกว่า เสียงปืนอยู่ทางขวาใกล้เรามากเลยนะครับ ซื้อของแล้วก็ไปดูตัวใกล้ดีกว่านะ เอาใหม่นะขายของก่อนนะครับ MOS BURGER นะครับเอาใครปาระเบิดมาเนี่ยอยู่ใกล้แน่เลยตัวเนี้ย MOS BURGER นะครับ X One Piece นะ แก้วลาย One Piece นะครับลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่นนะเพียงแค่เราซื้อเมนูใดก็ได้นะครับครบ150 บาทเนี่ยต่อ1ใบเสร็จนะรับสิทธิ์แลกซื้อนะครับ349 บาทนะ ใครที่สนใจนะครับอยากจะสะสมไว้เนี่ยเพราะว่าแก้ววันพีซเนี้ยมีขายแค่ที่เฮ้ยปาไฟมาว่ะ ใกล้แน่เลย มีขายแค่ที่ MOS BURGER เท่านั้นนะครับหมดเขตเอ้ยมีเสียงเท้ามา ทางซ้ายนะครับ สวย เก็บงานเลย ในเมืองเหมือนจะเพิ่มเอ้าอ๋อคนนี้นะครับเหลือคนเดียวละ ไม่รู้ว่าใช่คนที่เขาปาระเบิดใส่เราหรือเปล่านะแต่ว่า เขาวิ่งมาจากด้านนอกนะครับ ขายของต่อก่อน แก้วเก็บความเย็นนะครับลายวันพีซนะซื้อได้ที่ MOS BURGER เท่านั้นนะครับหมดเขตวันที่16มีนาคม2567นะ เฮ้ยเสียงเท้านะครับอยู่ใกล้เลย ไม่แน่ใจนะครับแวบเดียวจริงๆนะเมื่อกี้ หรือว่าจะหูฝาดฟังผิดหรือเปล่า แต่ว่าเสียงเนี่ย เหมือนอยู่ดาดฟ้านะครับ ลองไปเช็คดูนะแต่ว่าระวังทางขวาด้วยนะครับเพราะว่ามีตัวทางขวาอยู่ เงียบเลยเฮ้ยนี่ไงเอ้า ไม่รู้เหรอ ไม่รู้นะว่าผมมา ไม่ได้ใส่หูฟังหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหตายแบบงงๆนะครับเอ้าเพิ่มมาเป็น2คนอีกแล้วในเมืองนะ เดาว่าคนที่เรายิงตายเมื่อกี้ ไม่ได้ใส่หูฟังแน่เลยนะครับหรือไม่ก็ยังฟังเสียงเท้าไม่ค่อยเป็นนะ คือผมวิ่งมาด้านหลังนะครับ เสียงเท้าด้านหลังเนี่ยมันจะเหมือนกับเสียงเท้าด้านหน้านะครับคล้ายๆกันเลยคือบางทีถ้าเกิดว่า เราแยกไม่ออกเนี่ยวิธีการแก้ง่ายๆนะก็คือ ถ้ามีเสียงเท้ามาเหมือนอยู่ด้านหน้าเนี่ยเรามองด้านหน้าให้ชัวร์ก่อนนะครับว่าไม่มีคนนะครับถ้าไม่มีคนเนี่ย สันนิษฐานไว้เลยนะครับว่าอยู่ด้านหลังนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบางคนเนี่ยเล่นเกม PUBG Mobile นะครับแต่ว่า ไม่ใส่หูฟังเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเสียเปรียบแน่นอนนะยังไงก็เสียเปรียบนะครับเสียเปรียบมากด้วย เพราะสิ่งสำคัญของการเล่น PUBG Mobile นะครับคือเสียงเท้าเสียงปืนนะ เราจะได้รู้ตำแหน่งศัตรูนะครับ คือไม่เดินเข้าไปมั่วๆเพราะว่าคนจะดักเยอะนะครับ เสียงปืนทางซ้ายอยู่ตรงบ้านนะ เล่นด้านบนนะครับ บวกกันอยู่ เสียงเท้าใกล้เราเนี่ยสวย มีตัวอยู่ในบ้านนะครับเฮ้ยทางขวายิงมา เราต้องถอยมาเล่นทางซ้ายนะครับ เหมือนจะอยู่ตรงข้างบ้านหรือเปล่า นี่ไง เฮ้ยถือดาบโอ้โหห้าวเกิน เมื่อกี้ตอนเราชาร์จนะครับ มีคนใช้ UMP นะยิงมา ทางซ้ายด้านหน้าเรานะครับผมว่าเรารีบออกดีกว่า อยู่ตรงบ้านนี้อันตรายนะครับมันโดนลุมได้หลายทางเฮ้ยนี่ไงเอ้าอ๋อวิลสันโถ่เอ้ยตกใจหมดเลย เปลี่ยนรถดีกว่านะครับบิ๊กฟุตปลอดภัยกว่า ถือดาบนะครับจังหวะถ้าเกิดว่าโดนยิงเนี่ยกระโดดลงมาจะเอ้ยด้านหลังนะครับ บนเนินแน่เลย เราวนไปจอดทางขวานะ ใต้เนินครับ เสียงเท้ามาแล้ว เล่นเนินต่ำไว้รอเขาวิ่งมา มาแล้ว สวย เล่นเนินต่ำเนี่ยยังไงก็ได้เปรียบนะครับถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ห่างเรานะครับ คือเราอยู่เนินต่ำเนี่ยเขามองไม่เห็นเรานะแต่ว่าเราอาจจะมองเห็นเขาก่อนนะเพราะฉะนั้น เราสามารถวางเป้าปืนเนี่ย ยิงเขาได้ก่อนนะ เดี๋ยวเราเก็บของแล้วก็รีบไปนะครับเพราะว่าอันตรายนะครับพื้นที่โล่งนะเปิดจุดไปแล้ว เสียงปืนทางซ้ายนะครับ sniper นะ K98 เฮ้ย ตัวนี้เหรอ วิลสันใช้ sniper ใช่เหรอ ไม่เคยเจอนะ งงเอ้ยเอ้านี่ไงตัวนี้ โอ้โห เกือบไป ระวังนะรอจังหวะ เรียบร้อยนะตายเลย เหลือ4คนเนี่ยไม่แน่ใจว่าที่เดียวกันหรือเปล่านะครับ เก็บของแล้วรีบไปดีกว่า รถเราไม่ไหวแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าวิ่งเนี่ยเข้าวงน่าจะอันตรายนะ เหมือนจะมีเสียงเท้าอยู่ด้านหน้าเรานะครับคนหนึ่งใกล้ๆอ่ะ ไม่แน่ใจว่าหลังก้อนหินหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าถือดาบวิ่งเข้าไปเนี่ยระยะทางมันไกลนะ ดาบอาจจะกันไม่อยู่นะครับ ระวังสโมกก่อนดีกว่าแล้วก็ วิ่งทะลุสโมกเข้าไปนะครับ เช็คดูไปทางซ้ายนะ นี่ไง ระวัง เอานอนเฉย อุ้ยโดนหัวไม่ตายเฉยอ่ะโอ้โห โดนหัวเต็มๆนะเมื่อกี้อ่ะ ลองเสี่ยงใช้รถดูนะ น่าจะพอไหวนะครับวงไม่ไกลอ่ะเฮ้ยมีคนมา ไม่ได้แล้ว ถ้าขับไปนี่โดนระเบิดแน่เลยโดนยิงระเบิดแน่เลยนะครับ เหมือนจะกำลังวิ่งมานะเราเข้าไปเล่นในที่กำบังได้นะครับ สวยเอ้ายังน็อกอยู่เก็บงานได้ปะ มีเสียงปืนทางซ้ายนี่ไง sniper นะครับระวังนะ อย่าไปสเปรย์นานๆนะครับหัวแตกเอานะ หลบก่อน snipe ยิงเอานะครับ ผมว่าเข้าไปชิดได้นะ ไปชิดดีกว่าไป เขาเจ็บหนักน่าจะปั๊มยาเฮ้ย นอนก่อนเฮ้ยเอ้า ทำไมไม่นอนเอ้าโอ้โหมีเสียงปืนด้านหลังนะระวังนะครับ ต้องเข้าไปชาร์จแล้ว ไม่งั้นโดนตัวหลังยิงแน่เลย ต้องรีบเคลียร์นะครับ โดนอยู่ สวยเก็บงานเลย เหลือตัวด้านบนนะ ลืมไปว่าถือดาบเนี่ยกดนอนไม่ได้นะครับเมื่อกี้จะนอนหลบเฉยอะโอ้โห เราเล่นตรงบ้านนะครับ รอดูวงต่อไปก่อน ระวังแค่ซ้ายกับขวานะเพราะว่าเสียงปืนล่าสุดเนี่ยอยู่ด้านหน้าเรานะครับ ปั๊มน้ำรอนะ เหลือประมาณ5วินะครับ อยู่กับเราปะ เรียบร้อย ไปทางซ้ายนะครับ ตรงบ้านกับตรงเนินเนี่ย อยู่นอกวงเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ ก็ต้องวิ่งเหมือนกันนะครับ พยายามวิ่งล่อให้โผล่มานะ แต่ว่าไม่ยอมมานะครับ ผมว่าเราเข้าวงดีกว่าไป ชิงเข้าวงไปเล่นในวงก่อนดีกว่านะ เพื่อความได้เปรียบนะครับ ทางซ้ายมันโล่งด้วย ก้อนหินตรงนี้เล่นได้นะครับ อยู่ขอบวงพอดีนะ แต่ว่า ขยับไปดูทางซ้ายก่อนดีกว่านะครับ ตรงนี้ไม่ได้นะ อยู่นอกวง ด้านหน้าเนี่ยได้ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขามาทางซ้ายหรือยังนะครับ ไม่ work กับก้อนนี้เพราะว่ามันเตี้ยเกินไปนะครับ เราถอยดีกว่า มาเล่นที่เดิมนะครับ คือก้อนนั้นน่ะ ถ้ายืนน่ะหัวโผล่แน่เลย ยังไม่มานะครับ ปั๊มยาก่อน รอจังหวะเขาวิ่งมานะ ไอ้ปั๊มน้ำนะครับ เฮ้ย เหมือนมีเสียงเท้านะครับ เนี่ย กำลังมานี่ไง เข้าไปในบ้านนะครับ เราใช้ไฟนะ ไม่โดนไม่เป็นไรนะครับ ทำให้เขาออกมานะ เตรียมตัวเลย มาละ สวย ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซัพพอร์ต
Victory belongs to us.
เพื่อเป็น กำลัง ใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ